ทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม โอ้โอ้
ก็เกมแบบกูก็เมื่อไหร่ ก็อยู่ในอีเวนต์
อยู่ในเกม Roblox
อีเวนต์ map อีเวนต์
เออ วันนี้มีแขกรับเชิญมาใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
จูมา
โอเคชื่อจูมานะครับ
ชื่อจริงเอ้ยชื่อเล่น
ไม่ต้องพูด
ไม่เอา
เขาชื่ออาจูมาครับ ผมจะเรียกว่าอาจูมาฉายาครับเพราะเขาแก่
ไม่ผมชื่อจูซี่
เออช่าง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 
เฮ้ย แล้วผมขี้ลืมครับผม
เออ
ก็ แบบนี้ผมเคยเล่นแล้วค่ะ
กากมากครับคนนี้ ตายเลยครับ
<laughs> มึงก็กล่าวเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ผมรู้ตัวว่าผมกากแต่ผมจุกเก่งเคยโดนแบนไว้แล้วนะ
โอเค ตอนนี้แขกรับเชิญของเรากำลังไปเกย์อยู่นะครับ โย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 
Yes
โอ้ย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  ผมจะถือไฟฉายไปด้วยกันมันมืด
ก็ใช่มันมืด ไม่มันต้องเจอตอนพิเศษโบโบแล้วก็มืดด้วย โคตรน่ากลัว
มืด ไม่ได้มืดอย่างเดียว โคตรมืด
บ็อกซี่โคลา
โอ้โห ตอนนี้เกมผมแหลกมากเลยครับ
เว้ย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 
What the hell
ทำไมไฟฉายมันไม่ค่อยเปิดวะมันก็ซื้อโคมไฟไปถึงจะสว่าง
ก็มันค้างไงแก
หรือว่ามันค้างเอ็งมีตังค์เท่าไหร่ในอีเวนต์ เอ็งมีตังค์เท่าไหร่ในอีเวนต์อะ
ไม่มี ไม่มีสักบาท
ศูนย์ โอ้ดีมาก
บ่อย Granddad! เพราะว่าถ้าเราแบกอะเวลาเราวิ่งอะมันจะช้าลง เราก็เลยต้องปล่อย จริงๆเราก็สงสารเขาแล้วแหละ
<laughs> พูด
ปากคนชัวจังอาย
เนี่ย
ยุ่ง โอ
ใจพัง
้ ไม่มีใครมาช่วยผมเล
มันยังไม่มืดเลยอ่ะพระจันทร์มันมาแล้วอ่ะเอง
ย เออพระจันทร์มาอยู่แล้วแหละ ไว้เฮีย เสียดิโอ้กูเสียชีวิตอ่ะได้ที่สองก็ดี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 
เฮ้ย
เสียชีวิตแต่ได้ที่สองเออดีดีดี
ของดีของดี
ตอนนี้แขกรับเชิญของเรากำลังไปไม่ใช่ดิอาจุม่าของเรานะครับกำลังไปโดดเชือกนะครับ โดดไม่ได้สักทีหนึ่งเลย
อ้าวผมยังไม่ได้โดนเลยอ่ะ
<laughs> โอเคผมจะตริ้วรอก่อนนะครับ ผมจะเล่นอันนี้เป็นตาสุดท้ายนะคะ เพราะว่าผมปวดขี้
ต่อไปผมขอเล่นนะ
จ้ะ
ดูดิว่ากูจะโปรไหม
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะให้แขกรับเชิญของผมก็คืออาจูมาไปเล่นนะครับวันพรุ่งนี้นั่นเอง ลองดูว่าเขาจะเก่งแค่ไหนเชียวนั่นนะ เย้เย่เย่เย่ ผมขอร้องเพลงไปด้วยเล่นเกมไปด้วยนะครับ โอ้ย มันมาจากไหนเนี่ยยังไม่เห็นเลย เธอมีความฝันหรือเปล่า
ไม่มี
ตอนนี้มันเป็นจริงหรือยัง
ใครเรียกกูวะ
หากกำลังเหนื่อย
เรียก
กำลังท้อฉันจะขอให้กำลังใจ
มึงมันมีคนมาช่วยแล้วนั่นน่ะ
แก่เธอ
นั่นน่ะมึงมาช่วยกูก่อน
ด้วยคำคำนี้
โอ้
สม
ย
นะ
จบแล้วเหรอ
นะ
ไอ้ปุน แล้วเราทำอะไรต่อดี
โอ้ยตอนนี้มีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะครับชื่อว่าอะไรดีครับฉายาไอ้ส้มนะครับ
อุ๋มอิ๋ม
ฉายาไอ้ส้มครับ
เสือก
ปากหมาเหมือนกันนั่นแหละครับ
ไม่ต้องเสือกแล้วไม่ต้องอะไรไม่ต้องเสือก
โอ้ยอย่าพูดอย่าพูดฉันอ่านคลิปอยู่เดี๋ยวโดนแบนจ้ะ โอเคก็ปากหมานั่นแหละ
ส่วนก็เป็นปากหมา
เย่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 
ไม่อยากเล่นบนอีกไอ้ปูน
เฮ้ย
ดูมันทำดิปูน
เย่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  สวยแล้วโจเซ่ เฮ้ยผู้ผิดอาจุมา
ฮะ
โอ้ยมันก็บอกว่าจะดูเต้อยู่แล้วบ้าน เรียกแต่คุณอะคุณจะเรียกแบบไหนก็ได้เรียกผิดก็ได้จิงโจ้ก็ได้โจ้ก็ได้ สระโอเท่านั้นนะท่านผู้ชม
จิงโจ้ตัวนี้
เขาจะก็ซื้อ
มันอยู่ในตัวละครนะครับตัวสีแดงๆอะครับที่ผมจะเรียกว่าเป็นแฟนกับคนที่พูดปากหมาเมื่อกี้นะครับ
ออมแอมนะออมแอม
เจ็บเจ็บเจ็บ ใช่ส้มนั่นเองครับ
ส้มแมง
นี่ไออาจุมาคนนี้นะครับเป็นตัววงการของเขาชื่อว่าแดง
ฮะแดงชื่อแม่อีก
คุย อะไรครับ
เขาชื่อแดงครับ เป็นฉายาของเขาเองที่ผมตั้งขึ้นให้เพราะว่าผมเอาเขามาคลิปในลงก็จะตัวสีลุงๆนะครับ
อะไรเนี่ยผมใส่เสื้อน้ำตาลวันนี้ลูกเสือ
หุบปากครับ
ไม่เหลือ
อ้าวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เย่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 ตาสุดท้าย
เวลาได้ดีเถอะกูขอร้อง จะได้เล่น
เรามี100หัวใจ
อุ้ยออกอย่างดิจิตอลทางตันได้มึงอ่ะ อีกูต่อยมึงเลยนะ
ต่อยกูตี
เออดีมาก เย้
เย้ ผ่านแล้
เล่นไปเลยไปเลยมึง
ว ไม่ต้องเลย เดี๋ยวให้แกเล่นเมื่อพรุ่งนี้ เดี๋ยวให้แกอัดคลิป
มึงอันดับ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 
ศูนย์ที่โหลเลยจ้ะ
บอยไม่มา
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย